ตรงนี้ใช่ไหม
ครับดูนะครับแก้มนิ่มนิ่มครับนุ่น <laughs> ไอ้อย่ากัดมือดิ <laughs>
จ๊ะเอ <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ช่อง Tussanaพาตลอนพาตะลุยแล้วครับผม ตอนนี้เราออกจากบุรีรัมย์มา สิบโมงเช้ากว่าๆครับ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงสี่สิบสามนาทีแล้วครับ เราจะไปเจ็ดคดครับผมครับวันนี้พาสาวสวยไปแคมปิ้งครับวันนี้
อุ้ยเราแวะซื้อปลากันก่อนดิ
ฝั่งนี้มันแวะไม่ได้เด้
เออ
เออมันต้องวิ่งสวนทางนู้นนะ ถึงจะถึงจะได้โอ้โหลำตะคองสวยมากอะน้ำเยอะ เออน้ำเยอะมาก ครับผมท่านผู้ชมครับมาตามมาเที่ยวด้วยกันครับผมวันนี้ Tussanaพาตลอนพาลุยครับผม นี้เรามาถึงปากช่องแล้วครับ ก็น่าจะเที่ยงพอดีครับ ก็มีอาการหิวนิดๆแล้วครับตอนนี้ แต่ไม่น่าจะหาที่จอดแล้วครับว่าจะไป ขับยาวรวดเดียวเลยครับให้ถึงเจ็ดคดไปเลย ครับหิวก็ทนเอาครับวันนี้ โน่นสาวญี่ปุ่นนะครับมีความอดทนมากครับ แต่เขามีน้ำนะเขามีน้ำส่วนตัวครับ
เขามีกาแฟส้ม
มีกาแฟส้มครับ Coffee Orange
สำลักเลยขึ้นจมูกเลย
<laughs> อ๋อวันนั้นก็กาแฟมะนาวไง <laughs> ก็บอกว่ากาแฟมะนาวก็บอกว่าโอ้ไม่อร่อยเลย
เออ มันต้อง coffee lemon black coffee lemon
เออวันนี้เราก็เลยบอกว่าถ้ากาแฟส้มเนี่ยก็ไม่อร่อย
ไม่อร่อย black coffee orange
Black Coffee Orange โอเค <laughs> ครับวันนี้มื้อเที่ยงไม่น่าจะได้ทานแล้วครับผมกะไปถึงจุดหมายปลายทางทีเดียวเลยครับ ลงปูนแล้ว ครับ อันนี้เอาอีกบอกว่าเคยไปแต่จำทางไม่ได้ครับ <laughs> อันนี้ผมก็มาครั้งแรกเหมือนกันครับผม ก็เลยสงสัยต้องอาศัย จี พี เอส แล้วครับผมตอนนี้ ครับน่าจะใกล้ถึงทางแยกแล้ว เขาบอกว่าแยกตรงทับกวางอ่ะ ครับเดี๋ยวให้เอาอีกเปิด จี พี เอส ไปนะครับผม
เลี้ยวซ้ายหลังสี่แยกสถานตรวจสภาพรถเพิ่มพล สิบสาม เซอร์วิส ทางด้านซ้ายไปยังถนนเทศบาล สี่
ตรงนี้ป่ะ
ใช่
บ้านเมียน้อยสิบสี่กิโลบ้านเมียหลวง
ขับต่อไปอีก สี่ กิโลเมตร
ตอนนี้ก็เลี้ยวซ้ายครับ ตรงทับกวางนะครับเราออกจากถนนมิตรภาพแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็ต้องวิ่งตาม จี พี เอส อย่างเดียวแล้วครับเป็นถนนซอยครับถนนทางหลวงชนบทแล้วนะครับผม ครับวันนี้ก็ ไม่มีแดดครับครึ้มครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ก็ไม่มีฝนนะครับ อ่าโอเคเลย
ไม่มีแดดเลยค่ะ วันนี้มีแต่เรา
<laughs> ปุเลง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  นี่เราก็วิ่งเลียบมอเตอร์เวย์นะครับ ไม่เคยมาจริงๆครับทางนี้ครับ ถ้าไม่มี จี พี เอส มาเนี่ยก็จะเดาๆสุ่มๆมาเหมือนกันนะเนี่ย ครับ
สามร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบท สบ หนึ่งพันสาม
อืม
สอบอคืออะไรวะ
สบไม่รู้เหมือนกัน
สบายดีบ่
เออสบายดีบ่ ครับก็ อีกหนึ่งร้อยเมตรก็เลี้ยวเข้าถนนสบายดีบ่หนึ่งพันสามนะครับ
สอบอหนึ่งสองสาม
สบ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบท สบ หนึ่งพันสาม
นะครับสบหนึ่งพันสามครับ
ก็ไม่ใกล้นะ พูดถึงเนาะ
โอ้โหลิงทั้งนั้นเลยครับ มีลิงด้วยวะ ระวังระวังระวัง
สวัสดีเจ้าทิน ทำอะไรกันอยู่อ่ะ
ครับท่านผู้ชมครับมาถึงแล้วนะครับโอ้โหนี่ครับ ครับต้องรอดูก่อนนะครับ ว่าเจ้าหน้าที่เขาให้ทำอะไรบ้าง ครับตอนนี้ให้เจ้าหน้าที่ดูข้อมูลก่อนนะครับ
ของโน้ตได้ฉีดยามายังครับ
เรียบร้อยแล้วครับผม
มีไอ้ แสดง
ครับ
โอเคครับ
ครับเดี๋ยวอีกคนอีก
เดี๋ยวไปลงทะเบียนที่ศูนย์บริการข้างบนนะครับ
ครับผมครับ ครับเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ ต่อไปก็ไปลงทะเบียนที่ศูนย์บริการตามที่เจ้าหน้าที่เขาบอกนะครับผมโอ้ถนนแคบมากอ่ะ ต้องระวังรถสวนนะครับ มาถึงแล้วครับ ใส่เราต้องไปติดต่อลงทะเบียนแล้วครับผม นู้นรถจอดข้างใน ครับผมมาติดต่อลงทะเบียนก่อนนะครับผม ครับเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ ก็ค่าสถานที่แล้วแต่จะบริจาคครับก็ ครับตอนนี้ก็บริจาคไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ไปหาที่กางเต็นท์ได้เลยนะ แล้วหาที่จอดรถก่อนนะครับโอ้โหมีรถมาเพียบเลย โอ้โห มีคนมากางแล้วครับ เพียบเลยครับ หาที่กางก่อนนะครับ <laughs> ไม่รู้ตำแหน่งไหนน่าจะโอเค ครับก็มีนักท่องเที่ยวเยอะอยู่นะครับ เราก็ได้จุดกางเต็นท์เรียบร้อยนะครับผม ครับก็ห่างจากรถหน่อยแต่ว่าก็กว้างดีครับ โน่นครับใช้แรงงานเด็กแล้วครับ <laughs> เขามีบริการรถเข็นให้นะครับเนี่ย ครับครับ ใช้แรงงานเด็กแล้วครับ <laughs> นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ดีครับ เรามาเจอแฟนคลับ
สายแคมปิ้งเรามาเจอกันนะคะ
แฟนคลับครับแฟนคลับโอ้โหติดตามประจำเลยครับดีใจครับที่ได้มาเจอครับวันนี้แต่น้องเข้ามาก่อนหน้านี้แล้ว
แล้วก็ <laughs> ค่ะ น้องเขาส่งข่าวว่าเขาจะอยู่สองสองวันใช่ไหม
ครับผม ครับครับ
เราก็เอ้ยดีจัง เดี๋ยวเรามาเจอกันวันนี้อย่างนี้
<laughs> ครับใครได้เจอแต่งตัวลักษณะนี้ทักทายได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจครับ <laughs> สายแคมเหมือนกัน
อ่ะอันนี้ก็สายแคมปิ้งนะคะนู่นเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูสีสดใสมากอยู่ทางนู้นนะคะ
ครับ
ฝากติดตามช่องพี่ Tussana ด้วยนะครับ
อุ้ยน่ารักสุดๆเลย
เออ <laughs> โอเคครับ
น่ารักสุดๆเลยค่ะ
ครับ
นี่ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเจอกันที่ไหนอะคะ ทักทายกันอย่างนี้เราจะได้มาแจมกัน จอยกันนะคะ meeting trip กันนะคะ
ครับ <laughs> โอเค ขออนุญาตกางเต็นท์ก่อนนะครับผม
ครับผม
เผื่อเผื่อฝนมาแล้วยุ่งเลย
กลัวฝนน่าจะมาไม่ทัน
โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปทักทาย
ห้อง วี ไอ พี ครับ โอ้โห ห้องสูตรเลยครับเนี่ย คืนละ สามพันห้าร้อย ครับ โอ้
บาย อาร์ โอ อี
อืม นี่ครับ คืนละ สามพันห้าร้อย บายเอาอีกครับวันนี้ สั่งตรงมาจากโตเกียวเลยครับ ห้องนอนของเราก็เรียบร้อยแล้วครับผม ก็เหลือพัดลมขาหายไปหนึ่งขา น่าจะหล่นบนรถนะครับ ครับเดี๋ยวค่อยมาเสียบ
ฝีมืออีเอง อีลากมันขึ้นมา
อืม อ๋อ ไม่ใช่หรอก มันหล่นอยู่ในรถคันลุงเขียวครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ ตอนนี้ก็มีแฟนคลับมาทักทายนะครับผม กางเต็นท์ยังไม่เสร็จรู้สึกมาเรื่อยๆครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเสร็จเดี๋ยว เราจะมองหา <laughs> เดี๋ยวเราไปทักทายกันค่ะ
<laughs> ครับผมต้องขออภัยนะครับที่จำไม่ได้ แต่ว่าก็โอเคมาทักทายกันขอบคุณมากนะครับผม
ดูเคทูสีเขียวเนี่ย
<laughs> ครับผม ตอนนี้พี่เปลี่ยนมาเป็นตอนนี้มีสองเต็นท์
มีมีสองสองเต็นท์ค่ะเคทูเอาไว้เวลาฝนแรงๆ
เต็นท์นั้นเอาไว้ลุย เอาไว้เดินป่าครับ
ผมก็เคทูสีม่วงคือว่าจะเอามา
ครับ
ใช่ไหมเรากลางอ่ะ เดี๋ยวเรากลางอีกหลังดีไหม
<laughs> เฮ้ย กางอีกหลังก็ได้นะเนี่ย
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหาที่ได้เดี๋ยวตามไปนะคะสีม่วง
ครับขอบคุณมากครับผม ตอนนี้ก็กางฟาชีทเรียบร้อยแล้วครับ เอาไว้เวลาฝนตกนะครับ ฝนตกก็ หนักๆเราก็จะมาอยู่ตรงนี้กันนะครับ
วันนี้ไม่มีแดดนะคะ อากาศดี
ครับ ตอนนี้เต็นท์ของเราก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับผม ก็เหลือแต่ทำกับข้าวกินแล้วครับ มื้อเที่ยงยังไม่ได้กินเลย โอ้แต่สวยมากครับ วิวสวยจริงๆ ครับเมื่อกี้เหมือนฝนจะมาครับ เราต้องย้ายของครับ กลุ่มฝายชีทแล้วครับผม เพราะว่าถ้าฝนหนักแล้วมันจะเอาไม่อยู่ตรงนั้น ทำอะไรอ่ะ
อ๋อ อ๋อ ตักน้ำเตรียมมาอาบค่ะ
อ๋อจากนั้น
มีห้องน้ำส่วนตัวข้างหลัง
ไหนครับ
อยู่ข้างหลัง <laughs>
อ๋ออยู่ข้างหลังครับก็มีนักท่องเที่ยวเริ่มมาเยอะแล้วครับผม แต่สถานสถานที่ก็ยัง พอได้กางกันได้อยู่ครับอยู่กันแบบห่างๆนะครับ กินส้มตำเรียบร้อยไปแล้วครับผม <laughs> ยำมะม่วงเนี่ยใช่ไหม กับยำมะม่วงเรียบร้อยไปแล้วแต่ไม่ไม่ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเห็นว่า ช่วงกุลีกุจอว่าฝนจะตกก็เลยไม่ได้ถ่ายกัน
เปล่าค่ะเราหิวเราเลยถ่ายไม่ทันกินหมดก่อน
ครับ <laughs>
เราบอกตรงๆ
เฮ้ย เฮ้ยอย่าพูดความจริงให้ก็รู้ดิ <laughs> ผมตอนนี้หกโมงเย็นแล้วครับ กลับต้องใส่ต้องติดไฟติดอะไรแล้วครับผมตอนนี้ ติดไฟทำกับข้าวกับปลากินแล้วครับ วันนี้ว่ามาพักผ่อนโดยเฉพาะครับวันนี้ นั่นน่ะนั่นน่ะโอ้โห ชิวๆสบายสบาย
ชิลค่ะ
อืมครับนั่นครับอือ
ชอบความเป็น layer เขาอะตรงนี้ใช่ไหม
ครับดูนะครับแก้มนิ่มนิ่มครับนุ่น <laughs> ไอ้อย่ากัดมือดิ ครับหุงข้าวก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ ฝนตกมานะครับเนี่ย วันนี้สงสัยนั่งกินมื้อเย็นท่ามกลางสายฝนแล้วครับ ตอนกลางวันไม่ตกครับ มาตกกันตอนกลางคืนนี่ช่วงสักประมาณทุ่มหนึ่งครับตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะนั่งฟินๆฟังสายฝนนะครับ ก็เสร็จจากนั้นก็น่าจะอาบน้ำอาบท่าเข้าเต็นท์แล้วครับ เรียบร้อยครับ ข้าวสุกแล้วครับผม ที่นั้นก็อร่อย นี่เอาอีกโอ้โหตำแตงอร่อยมากครับ ครับ นี่ผัดผักคะน้าก็อร่อยครับวันนี้ แซ่บอีหลีเลยวันนี้ โอ้ย Tussanaหุงข้าวนี่สุดยอดเลยนะครับ
เขาจบรอดอ
นี่ครับ ครับ จบรดอมาครับ ถ้าจบลูกเสือได้กินข้าวดิบนะครับผม
ถ้าจบลูกเสือได้กินข้าวสามกษัตริย์
ข้าวสามกษัตริย์ <laughs> ไม่แฉะดิบครับ <laughs> ถ้าจบรดอได้กินข้าวสวยเลยครับนี่ <laughs> ครับ บรรยากาศฝนกลางคืนครับ กลางวันไม่ตกครับ มาช่วงกลางคืน
คือไอ้ที่ตั้งท่าไว้ตั้งแต่เย็นอะไม่ตก
เอ่อ ไอ้ที่ ไอ้ตกตกตอนเย็นนะหมุนรอบเลยครับ ไม่ยอมมาสักที พอตกเย็นมาโหมาเลย แต่ดีหน่อยครับ มันไม่มีลมวันนี้ ลมนิ่งแหละ ครับ แต่ว่านักแคมปิ้งครับ ก็อย่างนี้แหละครับผม ถ้าฝนไม่ตกไม่ลำบากไม่สนุกครับ สบายเกินไปก็ไม่ใช่ครับ ครับ แต่ว่าอุปกรณ์เราพร้อมหมดครับ ไฟครับ ไฟชีต เต็นท์ ห้องน้ำส่วนตัว มีครบหมดครับ มื้อเย็นของเราก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับผม ก็ จะเก็บแล้วครับ เคลียร์ แล้วก็จะ อาบน้ำอาบท่าเข้านอนแล้วครับ ครับ เอาอีกก็เตรียมอุปกรณ์เตรียมไปล้างแล้วครับผม เตรียมเคลียร์พื้นที่แล้วครับ ตอนนี้ฝนมาแล้วครับผม มาช่วงกลางคืน ครับ ส่วนเราอีกก็อาบน้ำเรียบร้อยครับ เข้าในเต็นท์เรียบร้อยไปแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวนี้ลองน้ำ ลองน้ำไม่อาบครับท่านผู้ชมครับ ฝนกำลังมาแรงเลย ครับ ก็เดี๋ยวลองน้ำอาบ อาบน้ำอาบอะไรเสร็จก็เดี๋ยวเข้าเต็นท์แล้วครับ อันนี้เคลียร์ของหมดแล้วครับผม ตอนนี้สี่ทุ่มแล้วครับผมได้เวลาหลับนอนแล้วครับผมเสียงฝนก็ยังปอแปะปอแปะปอแปะอยู่ครับ ครับไม่ว่าคืนนี้จะตกหนักหรือเปล่าครับ ก็เมื่อตอนเย็นนี้ก็หนักไปรอบนึงแล้วครับช่วงบ่ายๆไม่มีฝนครับผมแล้วนอนฟังเสียงฝนไปแล้วครับ ครับผมพรุ่งนี้เช้าเจอกันอีกรอบครับผมคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ท่านผู้ชมครับเริ่มสายแล้วครับ ครับเช้านี้เราน่าจะได้ต้มกาแฟหน้าเต็นท์กันเลยครับ วันนี้กาแฟหน้าเต็นท์แล้วครับฝนตกข้างนอกครับ <laughs> พื้นแฉะครับ
โอ้หนึ่งครับพอดี เป็นตัวที่ เค ทู บุรีรัมย์นะคะบุรีรัมย์เอาดอให้มา
บุรีรัมย์เอาดอ ครับก็แถมมาให้
เราก็เลยเดี๋ยวจะได้ชิมกันนะคะ
<laughs> ดูนะครับว่ากาแฟมันจะเป็นยังไง
ใช่ ขนมปังมะพร้าวตัวนี้เป็น ตัวแนะนำจาก Lady K ค่ะ มันอาจจะยวบยวบหน่อยเพราะ <laughs> เราถือมาไกลหลายร้อยโล
ไม่ใช่ครับ กว่าจะมาถึงครับ
อันนี้ ค่ะขนมปังร้านคุณเปิ้ล โอ้โห อร่อยมาก กินเป็นประจำ ตัวนี้เป็น signature ไส้มะพร้าว เดี๋ยวเราจะรีวิว ไส้มะพร้าว นี่ค่ะ
นี
มะพร้าวแบบนี้เลยฉ่ำๆอย่างนี้เลย
่ ครับครับครับ ครับ มะพร้าวห้าวครับ
อ่ะ ชิมก่อน
อ้าว เรียบร้อยครับ แต่เครื่องดื่มแบบคนคนธรรมดา
คนทำอะไรไม่มีไม่ใส่น้ำตาล คนทำอะไร
คนให้กับ คนให้กาแฟมันเข้า
ฮะ
คนให้กาแฟมันเข้ากับมัน เย้ข้าวต้มเห็ดหอมของเราก็เสร็จแล้วครับท่านผู้ชมคร
เนี่ยค่ะข้าวต้มเห็ดหอมค่ะ ใส่กระเทียมัเจียวหอมๆเลยค่ะ
บ นี่ครับ ครับนี่ครับฝีมือเอาอีของเราครับ ครับข้าวต้มญี่ปุ่นครับ
เอ้ยให้
ให้ <laughs> ทานข้าวต้มเสร็จก็จะเก็บของแล้วครับ เริ่มเคลียร์ของแล้วครับผม เราก็จะได้เดินทางกลับแล้วนะครับ
ข้าวต้มเห็ดหอม by อา โอ อี
นี่
นี่เห็ดหอมแท้ๆเลย
<laughs> ครับ
มีเห็ดปลอมด้วยเหรอ
มีเห็ดปลอมด้วยเหรอ <laughs> เห็ดหอมแท้ๆ
นี่กระเทียมเจียว
<laughs> ครับเห็ดหอมแท้ๆต้องสีดำครับ <laughs> ออกค้ำๆหน่อย ถ้าออกขาวๆออกอวบไม่ใช่ครับ
เห็ดออรินจิ
อันนั้นมันเห็ดออรินจิแล้ว
เห็นไหมอ่ะหมอกมันไหลอ่ะ
โอ้โหมันไหลตามภูเขาสวยมาก
อืมมันไหลตามภูเขา
สวยมาก ครับนางเอกของเรานอนเล่นโทรศัพท์ปืดปาดปืดปาดเดี๋ยวครับเช้านี้ <laughs> โอ้ยมีความสุขกันแหละ
เช้าที่ไหนสายแล้ว
มีความสุขกันแล้วครับนุ่น
เก้าโมงแล้ว
เก้าโมงแล้วใช่ไหม โอเคเตรียมตัวเก็บของแล้วครับ ครับตอนนี้เรียบร้อยไปแล้วครับผม <laughs> มากับพายุเลยครับแล้วก็กลับพร้อมพายุครับวันนี้ เจ็ดคด-โป่งก้อนเส้าครับเป็นศูนย์ศึกษาธรรมชาติครับผม ก็มีนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆครับถึงจะมีฝนก็ยังมีคนเข้าไปอยู่ครับผม แต่เราสองคนก็ พาพายุไปแคมปิ้งเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้กำลังเดินทางกลับนะครับผม ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เฮ้ยเฮ้ยบอกเต็มมาก มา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 ก่อน โอ้โหมองไม่เห็นอะไรเลยครับท่านผู้ชมครับ